ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ที่เราเที่ยวนะครับ มากันที่หินน้ำรีสอร์ทแอนด์หัวหินนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่หน้าตึก เมษานะครับ ซึ่งเป็นตึกใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะครับ จุดแรกก็คือตรงจุดล็อบบี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คอินกันก่อนนะครับ ที่เนี่ยเช็คอินกันตอนบ่าย 2 โมงนะครับ ก็เช็คเอาท์เที่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ ห้องอาหารจะอยู่ชั้น 3 นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูกันนะครับ ก็ตอนนี้เราได้ห้องเรียบร้อยนะครับ ของเราเนี่ยห้องเป็นห้องใหญ่นะครับ อยู่ชั้น 7 นะครับ เป็นห้อง deluxe suite นะครับ ห้องนี้จะพักได้ 4 คนนะครับ ก็จุดแรกนะครับก็คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างของเราจะมี 2 ชั้นนะครับ ชั้นล่างเนี่ยจะเป็น shower นะครับ ก็เป็นฝักบัว แล้วก็มีชักโครกนะครับ ห้องน้ำที่ 1 นะครับ จะอยู่ชั้นล่างนะครับ เป็นแบบ 2 ชั้นนะครับ ชั้นล่างก็นอนได้ 1 คนนะครับ ชั้นบนก็นอนได้อีก 1 คนนะฮะ มีไฟหัวเตียงนะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับ เล็กๆ มีผ้า นะครับ มีปลั๊กไฟอะไรเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ห้องแอร์นะครับ มีแอร์ 1 ตัว ก็ออกจากห้องนอนชั้น 1 นะครับ ก็ ข้างนอกนะครับ จะเป็นห้องเหมือนห้องรับแขกนะครับ ก็จะเป็นเพดานสูงเลยนะครับ โปร่ง ก็จะมีโทรทัศน์นะฮะ ส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็น หม้อน้ำร้อน มีกาแฟนะครับ ส่วนตู้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ เป็นที่ใส่ของนะครับ อันนี้ใต้ล่างซิงค์นะครับ ไม่มีอะไร ก็มีอ่างล้างจานนะครับ ล้างมือ มีไมโครเวฟ แล้วก็มีถ้วยชามนะครับ 4 ชุด มีช้อน มีส้อมนะครับ ครบ มีแก้วน้ำให้นะครับ แล้วก็ไอ้ขนมข้างบนไม่เกี่ยวนะฮะ มีขวดน้ำ สำหรับ 4 ขวดนะครับ 4 คน ต่อไปก็จะเป็นจุดระเบียงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูระเบียงกันนะครับ มีกระจกนะครับ ก็เปิดกระจกออกไปเลยนะครับ ด้านนอกจะเป็นราวตากผ้านะครับ พวกเสื้อผ้าที่เปียกหรือว่า ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วิวเป็นทะเลด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ก็จุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นชั้น2กันนะครับ ก็ ทางบันไดนะครับ ก็จะเป็นทางโล่งๆนะครับ เป็นกระจกนะครับด้านข้าง เดินขึ้นมาชั้น2เนี่ยจะไม่มีประตูปิดกั้นนะครับ อันนี้จะเป็นรีโมทแอร์นะครับสำหรับชั้น2 ห้องน้ำด้านบนนะครับ จะเป็นแบบอ่างอาบน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มีแชมพู มี shower gel นะครับ ในส่วนห้องนอนนะครับ จะเป็นเตียงใหญ่นะครับ มีไฟหัวเตียงปกตินะครับ จุดนี้มีโทรทัศน์นะครับ แล้วก็มีโต๊ะแป้งนะครับ โต๊ะเครื่องแป้ง มีไดร์เป่าผม มีกระจกนะครับ ลองเปิดขึ้นมา ส่วนด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ มี ผ้าเช็ดตัวนะครับ ตามปกติ ก็จริงๆมีไม้แขวนเสื้อนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องพอดีว่าเขาลืมใส่ไว้นะครับ เมื่อกี้แจ้งเรียบร้อยนะครับ ที่นี่บริการเกี่ยวกับเรื่องของ service นะครับ ก็คือ ดีพอสมควรเลยนะครับ ขาดเหลืออะไรก็แจ้งเขาได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นกระจกนะครับ ก็เอาม่านรูดปิดนะครับ จะไม่มีประตูกั้นนะครับ ณจุดตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ไปที่ชั้น2นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสระว่ายน้ำกันนะครับ สระว่ายน้ำของที่นี่เนี่ยจะอยู่ชั้น2พร้อมกับคิดส์คลับนะครับ เป็นห้องเด็กนะครับ เดินเข้ามาที่ชั้น2นะครับ ลงจากลิฟต์เสร็จก็อาจจะเจอสระว่ายน้ำอยู่ด้านขวานะครับ ส่วนข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นคิดส์คลับนะครับ ด้านนี้จะเป็นที่รับรองให้สำหรับผู้ปกครองนะครับ มาดูบุตรหลานได้นะครับ พื้นที่ขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบริเวณสระว่ายน้ำนะครับ มีสไลเดอร์นะครับ เหมาะสำหรับเด็กเพราะว่าไม่ได้สูงมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ
ดูท่าแล้วก่อน มันท่า บรรยากาศสระว่ายน้ำ บรรยากาศวัดสระว่ายน้ำนะครับ
ก็ณตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ 6 โมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลนะครับ ที่นี่เนี่ยจะมีบริการนะครับ ให้รถกอล์ฟนะครับ พาเราไปนะครับ ก็คือแจ้งเขาว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ ในระยะใกล้ๆ อย่างเช่น หน้าปากซอยหรือว่าตึกใหม่ตึกเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าจากตรงนี้เนี่ยก็ไม่ไกลที่จะไปที่ทะเลกับหน้าถนนนะครับ
เดี๋ยวเราต้องโทรหา
เป็นตลาดไทยแน่ตอนนี้
ใส่รองเท้าแกถือ
ก็ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ 7 โมงนะครับ ดูวิวบรรยากาศตอนเช้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยเราจะไปทานข้าวกันนะครับ ที่นี่เนี่ย เปิด 7 โมงครึ่งนะครับ
ไปข้าว หยิบแล้วเดินก่อนได้ไหมหยิบไม่ใช่ไปใส่ในนี้
ก็อาหารตอนเช้านะครับ ก็จะเป็นแบบชาบูนะครับ ก็แปลกใหม่ดีครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ของกลุ่มผมที่ไปเนี่ยก็คือบางคนก็ชอบ บางคนก็ อาจจะนึกคิดว่ามันหนักเกินไปนะครับสำหรับอาหารเช้า ก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ ก็จากตรงหน้าเนี่ยก็จะมีไข่นะครับ มีมาม่า แล้วก็จะมีข้าวต้ม นะครับ มีข้าวสวย ตรงนี้ก็จะเป็นกับข้าวเล็กน้อยนะครับสำหรับข้าวต้มนะครับ แล้วก็จุดต่อมาก็ ตรงนี้จะเป็นครัวนะครับ เป็นที่เตรียมอาหารนะครับ แล้วก็มี น้ำเปล่า เป็นน้ำซุปนะครับ แล้วก็มีเป็นเยลลี่ มีผลไม้ มีซาลาเปานะครับ แล้วก็มีสลัด นะครับ ตอนเช้า สลัดผัก มี ครัวซองนะครับ ก็จุดนี้เป็นจุดของชาบูนะครับ ก็จะมีหมู มีไก่นะครับ มีไส้กรอก มีเบคอน นะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกห้องนึงนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง Grand Deluxe Room นะครับ ห้องนี้จะใหญ่กว่าห้องของเรานะครับ ซึ่ง ห้องนี้มีห้องรับแขกด้วยนะครับ เป็นพื้นที่ใหญ่ มีห้องกินข้าวนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะเหมือนกัน นะครับ แล้วก็จะมีบันไดเป็นชั้น2นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นห้องทานรับประทานอาหารนะครับ ก็มีเหมือนห้อง นู้นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยวิวจะเป็นวิวทะเลนะครับ เห็นทะเลนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปตรงระเบียงกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี โซฟานะครับ มีห้องเป็นห้องเหมือนห้องดูทีวีนะครับ มีโทรทัศน์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นระเบียงนะครับ ออกไปก็จะวิวเป็นวิวทะเลนะครับ แล้วก็เห็นสระว่ายน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นชั้น2ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ชั้น2นะครับ มี2ห้องใหญ่นะครับ เป็นห้องนอนนะครับ ก็นอนได้ 4-5 คนนะครับที่นี่ ก็แต่ละห้องก็จะมีโทรทัศน์นะครับ มีแอร์ก็ตามปกตินะครับ ก็วิวทะเลเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกห้องนึงเป็น ห้องเปิดเลยนะครับ มี เป็นอ่างจากุซซี่นะฮะ อ่างอาบน้ำนะครับ แต่อันนี้ รู้สึกว่าเป็นห้องส่วนตัวนิดนึงสำหรับคู่รักละกัน เพราะว่าไม่มีประตูไม่มีม่านเลย นะครับ ก็มีโทรทัศน์เหมือนกันนะครับ แต่ละห้อง วิวก็วิวทะเลนะครับ ห้องด้านบนเนี่ยจะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ก็จะเหมือนกับด้านล่างนะครับ สำหรับยามเช้าของห้องนี้นะครับ ก็จะเห็นวิวทะเลนะครับ ชัดเจนนะครับ ด้านล่างก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับ อันนี้วิวทะเลนะครับ ห้องคิดรูมนะครับ อยู่ติดกับสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในดูกันนะครับ ก็เป็นห้องเล็กๆนะครับ มีโทรทัศน์นะครับ แล้วก็มีของเล่นให้เด็กเล่นนะครับ ห้องไม่ใหญ่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะครับ อยู่ชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ตรงนี้ห้องรับรองนะครับของตึกใหม่นะครับ ตึกเมษา ฟิตเนสก็คือเปิด 7 โมงถึง 9 โมงนะครับ ก็คือ 3 ทุ่มนะครับ ก็เครื่องเล่นก็มาตรฐานครับ ก็มี หลายเครื่องเลย เล่นได้ทุกเครื่องนะครับ ไม่มีเสียเลย บางโรงแรมเนี่ยอาจจะมีเล่นได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา อันนี้จะเป็นตึกเก่านะครับ เป็นตึกที่เรามาเช็คอินนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย อาจจะมีสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เล่นกันที่นี่ด้วยนะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจจะจองมาที่ตึกเก่าหรือว่าจะตึกใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ก็ มาที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำทั้ง2ตึกเลยนะครับ เล่นได้ทั้ง2ตึกเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโรงแรมหินน้ำ Hotel หัวหินนะครับ ราคาที่ผมจองมาเนี่ยก็ประมาณ 400 นะครับ รวมกับอาหารเช้าแล้วนะครับ ก็ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็จองกันได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ